แน่นอนว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นศึกที่มีความสนใจเป็นอย่างมากนะ
อืม
ค่ะ
สำหรับแฟนๆฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในศึกเมอร์ซีย์ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับระหว่างเอเวอร์ตันครับเปิดสนามกูดิสันพาร์ครับการมาเยือนของลิเวอร์พูลเกมนี้สนุกมากนะครับ
อ่ากับ อ่ากับ
<laughs>
อ่า
แต่ปรากฏว่าเป็นฝั่งทีมเยือนที่เฉือนเอาชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยได้จากซาดิโอ
ค่ะ
มาเน่นะครับซึ่งได้ในช่วงนาทีที่เก้าสิบเลยนะฮะ
อ่า อืมกับคือ
เรื่องนี้นี่ทางเจอร์เกน คลอปป์นะคะกุนซือของลิเวอร์พูลก็เลยออกมาชื่นชมลูกทีมทุกคนหมดเลยบอกว่าฟอร์มดีมากๆโดยเฉพาะตัวของสเตอร์ริดจ์ค่ะ
อ่ากับ โอ้ก็ต้องบอกว่าได้ประตูในที่
ครับ
เก้าสิบ ต้องบอกว่าสะใจกองเชียร์แต่ว่า
ค่ะ
อ่า
ช้ำใจกองแช่งกันแล้วฮะ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวมาดูความเห็นของเจอร์เกน คลอปป์หน่อยครับหลังเกมที่
ค่ะ
ครับ
ลิเวอร์พูลเอาชนะทางเอเวอร์ตันไป หนึ่งศูนย์ นะครับคุณแอมครับ
ควันหลงของเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ครั้งที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ที่ลิเวอร์พูลเฉือนเอาชนะเอเวอร์ตันได้คาถิ่นกูดิสันพาร์คหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของซาดิโอ มาเน่นะคะที่มาตามซ้ำลูกยิงชนเสาของแดเนียล สเตอร์ริดจ์ชัยชนะนัดนี้ทำให้หงแดงแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้มาสู่อันดับที่สองแล้วค่ะมีทั้งหมดสามสิบเจ็ด
อืม
แต้มนะคะจากการลงแข่ง สิบเจ็ด นัดตามหลังเชลซีเพียงแค่ทีมเดียวที่เป็นจ่าฝูงอยู่ หก แต้มค่ะ
กับหลังเกมนะครับทางเจอร์เกน คลอปป์ผู้จัดการทีมของทางลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์นะครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ตรึงเครียดมากๆนะครับเพราะว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ด้วยโดยที่เอเวอร์ตันนั้นวางแผนด้วยการบีบสูงและประกบนักเตะของ
ครับ
Usual,
ลิเวอร์พูลแบบ ถึงลูกถึงคนนะครับ
normal that, that uh, after
ค่ะ
ตอนแรกก็รับมือกันไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าครึ่งหลังก็ทำได้ดี
two sessions,
ขึ้นและก็สมควร
player can really help him. He helped us a lot tonight.
เป็นผู้ชนะ ในเกมนี้นะครับ
อืมนอกจากนี้แล้วนะครับอดีตเฮดโค้ชของบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับยังกล่าวเพิ่มเติมบอกว่าเขาต้องขอชื่นชมนะครับดานิเอล
Very difficult <laughs> game. Um, yeah,
สเตอร์ริดจ์ที่เป็นตัวสำรองเปลี่ยนลงมาในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับเปลี่ยนแทนที่
kind of different in this, moment that we already, but it was really important that we.
ของดิวอกโอริกี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งจะหายจากการบาดเจ็บกลับมาแต่ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะจังหวะที่ได้ประตู
So it's not, not disrespectful, eh? So don't misunderstand, but it was like that
นะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งคนที่ต้องชื่นชมเลยคือโรเบโต ฟิเมโนนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำประตูในเกมที่ผ่านมาแต่ก็มีส่วนสำคัญในเกมนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ
that
ค่ะ
เกมที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลถือว่าครองบอลได้เหนือกว่าชัดเจนนะครับ
อืม
หกสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วน
Intense game,
เอเวอร์ตันนี่สามสิบเจ็ด
bringing really fresh legs then.
เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่
กับ
ค่ะ
ค่อนข้างจะยากสำหรับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะ
อ่า กับเกอร์ฟอร์มดีนะครับทั้งลิเวอร์พูลทั้งก็เชลซีไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่สองทีมนี้นะครับต้องดูว่าช่วงหฤโหดนะครับช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาสตอนนี้
ครับ อ่า
ค่ะ
ใครจะรักษามาตรฐานที่ได้ดีกว่ากันนะครับ
เพราะเตะกันแบบว่าถี่ทุก
ก็ตอนนี้
อืม
วันแทบทุกวันเลยนะ
กับ
ใช่ครับลิเวอร์พูลก็ตามหลังเชลซีทีมจ่าฝูง
อืม
ค่ะ
อยู่หกแต้มครับหกแต้มนี่ในพรีเมียร์ลีกอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
กับ อ่ะกับ
นั่นสิคะ